เฮโรดมหาราชกับคืนสุดท้ายของกษัตริย์ กุญแจแห่ง Zero A.D. ที่ทำให้พระเยซูทรงบังเกิดก่อนคริสตกาล ในปลายศตวรรษที่1ก่อนคริสตกาล ดินแดนยูเดีย
อยู่ภายใต้เงาของชายคนหนึ่ง
เขาไม่ใช่ชาวยิวโดยสายเลือด ไม่ใช่กษัตริย์โดยการสืบราชบัลลังก์ แต่คือผู้ครองแผ่นดินด้วยอำนาจโรมัน และความหวาดระแวงอย่างไร้ขอบเขต ชื่อของเขาคือเฮโรดมหาราช ชื่อเดียวกันนี้ปรากฏอยู่ในหนังสือมัทธิว ในเหตุการณ์การประสูติของพระเยซู และกลายเป็นจุดตัดสำคัญที่ทำให้โลกคริสเตียนต้องยอมรับว่า คริสตกาลอาจเริ่มต้นช้ากว่าความจริงทางประวัติศาสตร์
กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ในสายตาโรมัน แต่เป็นทรราชในความทรงจำของชาวยิว เฮโรดได้รับการแต่งตั้งจากวุฒิสภาโรมันให้เป็นกษัตริย์แห่งชาวยิว เขาเป็นนักการเมืองชั้นยอด รู้จักเอาใจโรม รู้จักใช้ความรุนแรงควบคุมประชาชน และรู้จักสร้างสิ่งปลูกสร้างขนาดมหึมาเพื่อแสดงอำนาจ พระวิหารเยรูซาเล็มที่งดงามที่สุดในประวัติศาสตร์ เมืองท่าซีซาริยาที่ท้าทายทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ป้อมมาซาดาบนหน้าผา ล้วนเป็นผลงานของเฮโรด แต่เบื้องหลังความยิ่งใหญ่คือความกลัว เฮโรดประหารภรรยาของตน สั่งฆ่าลูกชายหลายคน และไม่เคยเชื่อใจใครแม้แต่สายเลือดเดียวกัน
หลักฐานที่บอกเล่าการตายของเฮโรด เสียงจากนักประวัติศาสตร์ศตวรรษที่1แหล่งข้อมูลสำคัญที่สุดเกี่ยวกับการตายของเฮโรดไม่ได้มาจากพระคัมภีร์ แต่มาจากนักประวัติศาสตร์ชาวยิวชื่อฟลาวิอัส โจเซฟัส ในหนังสือ Antiquities of the Jews โจเซฟัสได้บรรยายถึงอาการป่วยของเฮโรดอย่างละเอียดจนน่าตกใจ เขากล่าวถึงความร้อนที่แผดเผาร่างกายจากภายใน อวัยวะที่บวมเน่า หนอนที่เกิดขึ้นจากบาดแผล และกลิ่นเหม็นที่ไม่มีใครทนเข้าใกล้ได้ นักการแพทย์สมัยใหม่วิเคราะห์ว่า อาจเป็นภาวะไตวายขั้นรุนแรง เบาหวาน หรือการติดเชื้อในกระแสเลือด
แต่สำหรับโจเซฟัส นี่คือการพิพากษาจากพระเจ้า ต่อกษัตริย์มือเปื้อนเลือดผู้บริสุทธิ์
ความหวาดกลัวในนาทีสุดท้าย ในช่วงสุดท้ายของชีวิต เฮโรดสั่งจับผู้นำชาวยิวจากทั่วแผ่นดิน ขังไว้ในสนามแข่งม้าที่เมืองเยริโค คำสั่งที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดของเขาคือ เมื่อเขาสิ้นใจให้ประหารคนเหล่านั้นทั้งหมด เพื่อให้แผ่นดินต้องร้องไห้ในวันตายของเขา แม้คำสั่งนั้นจะไม่ถูกปฏิบัติจริง แต่สะท้อนชัดเจนว่า เฮโรดรู้ดีว่าไม่มีใครรักเขาเลย
จันทคราสหนึ่งครั้งกับปริศนาแห่งกาลเวลา โจเซฟัสบันทึกเหตุการณ์สำคัญเพียงประโยคเดียว แต่ประโยคนั้นเปลี่ยนประวัติศาสตร์ทั้งระบบปฏิทิน เขากล่าวว่าเกิดจันทคราสและไม่นานหลังจากนั้นก็ถึงเทศกาลปัสกา แล้วเฮโรดจึงสิ้นพระชนม์ นักดาราศาสตร์คำนวณย้อนหลังพบว่า มีจันทคราสที่สอดคล้องกับช่วงเวลาดังกล่าว คืออยู่ในปีที่ 4 ก่อนคริสตกาล นี่คือเหตุผลที่นักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่ยืนยันว่า เฮโรดมหาราช สิ้นพระชนม์ในปี 4 BC หรือ 4 ปีก่อนคริสตกาล เมื่อเฮโรดตาย พระเยซูจึงต้องเกิดก่อนคริสตกาล หนังสือมัทธิวระบุชัดว่า พระเยซูทรงบังเกิดในสมัยกษัตริย์เฮโรด หากเฮโรดตายในปี 4 BC พระเยซูต้องประสูติอย่างน้อยก่อนหน้านั้น 1-2 ปี เพื่อให้มีเวลาสำหรับเหตุการณ์ การเดินทางมาของพวกนักปราชญ์และคำสั่งสังหารเด็กชายในเบธเลเฮม ผลลัพธ์คือ พระเยซูน่าจะประสูติราว 6-4 ปีก่อนคริสตกาล
Zero A.D. ความคลาดเคลื่อนที่ไม่กระทบความเชื่อ หลายศตวรรษต่อมา นักบวชชื่อไดโอนีเซียส เอ็กซิกุส ตั้งระบบปี Anno Domini โดยตั้งใจให้ปีประสูติของพระเยซูเป็นจุดเริ่มต้น
เขาไม่ได้ผิดในทางศาสนศาสตร์ แต่คลาดเคลื่อนในทางประวัติศาสตร์
อย่างไรก็ตาม คริสตจักรไม่เคยยึดวันเกิดเป็นหลักความเชื่อ
ความรอดไม่ได้ขึ้นกับตัวเลขในปฏิทิน
แต่ขึ้นกับการสิ้นพระชนม์และการเป็นขึ้นจากตาย บทสรุปจากประวัติศาสตร์สู่ความหมาย
การตายของเฮโรดมหาราชไม่ได้เป็นเพียงจุดจบของทรราชคนหนึ่ง แต่เป็นหลักหมุดทางประวัติศาสตร์ที่ทำให้โลกตระหนักว่า พระคริสต์ทรงก้าวเข้าสู่ประวัติศาสตร์มนุษย์ ก่อนที่มนุษย์จะตั้งชื่อปีของพระองค์เสียอีก ในความผิดพลาดของปฏิทิน กลับซ่อนความจริงอันลึกซึ้งว่า พระเจ้าไม่เคยถูกจำกัดด้วยการนับวันของมนุษย์